แอดอาร์สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำเกม King of Defense สาม ครับผมเป็นแนว Strategy Tower Defense ครับ วางกลยุทธ์สร้างป้อมแล้วก็ป้องกันการบุกรุกจากศัตรู โอเค งั้นไปดูกันครับว่าระบบมีอะไรบ้างครับ หลังจากเข้าเกมมาครับ แล้วก็จะเห็นหน้าจอต่างๆนะ ซึ่งหน้าจอของตัวเกมเนี่ยจะแบ่งเป็นแผนที่ครับ ซึ่งณตอนนี้จะมีอยู่ สาม แผนที่เนอะแผนที่หนึ่งก็จะมีจุดค่อนข้างเยอะครับ ประมาณ ยี่สิบ จุดนะถ้าตามดูตามแผนที่ครับ แล้วก็จะมีระบบต่างๆ งั้นเรามาดูการตั้งค่าของเกมก่อนอยู่ที่มุมของขวามือบนนะครับ ขวามือบนเนี่ยจะมีการเสียงดนตรีและกราฟิกต่างๆ แล้วเราสามารถปรับลดหรือปรับสูงก็ได้ครับ ซึ่งความเข้มหรือว่าความชัดเนี่ยก็จะแตกต่างกับที่เราเลือกเนาะสำหรับภาษาเนี่ยมีค่อนข้างหลายภาษาเลยครับ แล้วก็มีภาษาไทยด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นการตั้งชื่อนะ แล้วก็เป็นการโชว์รางวัลต่างๆที่เราเก็บได้ครับผม แล้วก็เป็นระบบต่างๆเนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูระบบการเล่นของเกมนี้ก่อนครับ วิธีการเล่นของเกมนี้ครับจะเป็นเป็นผ่านด่านนะ เดี๋ยวผมลองกดด่านให้ดูสักด่านเลย อ่า ซึ่งก็จะมีระดับปกติระดับนรกแล้วก็ระดับระดับฝันร้าย ก็คือของรางวัลเนี่ยก็จะเยอะขึ้นตามด่านที่เราเล่นครับ โอเค เดี๋ยวผมลองเล่นด่านนี้ดูนะครับ ตัวเกมเนี่ยจะมีการเร่งความเร็วในมุมขวามือบนเนอะก็คือสามารถเร่งได้ครับ แล้วก็วิธีการสร้างป้อมหรือสร้างอะไรต่างๆนะเราจะดูครับจุดธงเนี่ยคือจุดที่ห้าม monster ผ่านนะถ้า monster ผ่านเราจะไม่ผ่านเงื่อนไข ถ้าว่า monster ตรงนี้จะมาอยู่สองจุดนี้เราต้องป้องกันจุดนี้ แล้วอาจจะสร้างป้อมอยู่ที่ตรงนี้ แล้วก็ กดถูกไปครับเป็นการสร้างนะแล้วก็สร้างซ้ำได้ครับ ก็คือป้อมทับป้อมเดิมนะ นี้ นี่มา แล้วก็กดเร่งได้เลยครับผม ไฟ monster มาเร็วขึ้นเนาะ ส่วนตัวละครนี้ก็คือเป็นตัวละครฮีโร่ของเราครับ ก็สามารถเลือกแล้วก็เดินได้ครับ ผม
All right. Yeah.
แล้วเขาก็จะมี skill ประจำตัวเนาะ
I don't believe it.
ระหว่างทางเนี่ยก็จะมีการเลือก buff เห็นไหมครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบหรือว่า ณตอนนั้นที่เราใช้เลยครับ
Interesting.
นี้เราก็ใช้ skill ของเขาได้โดยการลากเนาะ ประมาณนี้ครับ นี่ก็
Mm. Okay.
monster หรือว่าจะใช้ skill ก็ได้ครับ วิธีการใช้ skill คือลากไปครับ
Yeah.
ก็อัปเกรดครับผม ดูจำนวนเงินที่ใช้อัปเกรดจะอยู่มุมขวามือบนครับ แล้วก็สามารถกดอัปเกรดได้
Yeah.
มอเตอร์ตัวใหญ่
Okay.
ครับแล้วก็วาง skill ได้เลย
I don't believe it.
สำหรับตัวฮีโร่เนี่ย ถ้าตัวฮีโร่ตายก็จะมี delay ในการชุบชีวิตนะครับ ไม่ได้ตายแล้วตายเลยเนาะ มอเตอร์เกิดตรงนี้แล้วก็สร้างป้อมตรงนี้ไว้ก็ได้
Hey, buddy.
เห็นไหมครับเวลาตัวละครเขาตายก็จะเป็นรูปตัวนี้เนาะ แล้วก็รอครับ อันนี้คือรูปสายฟ้าก็คือรูปเร่ง เวลาเอาสายฟ้าไปที่ป้อมไหนก็จะเร่งการโจมตีให้เร็ว ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น buff ต่างๆครับที่เราใช้เนาะ ก็จะใช้ตัวเพชรม่วงในการเปิด buff ตรงนี้ครับ แล้วก็สามารถกดอัปเกรดป้อมครับ ยิ่งป้อมสูงก็จะยิ่งเก่งขึ้นครับผม แล้วก็จะสามารถเลือก buff พิเศษครับ ตรงนี้ได้เนาะ พูดง่ายๆอย่าให้ monster ผ่านธงสีฟ้าเรา
Hold here.
Oops. Okay.
Hold here.
สำหรับป้อมเนี่ยครับ ถ้าเป็นมุมซ้ายมือล่างเนี่ยคือการขาย ส่วนนี้คือการอัปเกรดเนาะ สร้างจุดก็อัพไปเลย พูดง่ายๆเราสามารถทำลายป้อมได้ครับ เรารู้สึกว่าเฮ้ยป้อมนี้ไม่ได้ใช้แล้วก็กดขายได้ครับ แล้วก็ไปสร้างป้อมจุดอื่นได้เนาะ ตัวเกมนี้ก็จะเป็นการวางแผนครับแนวป้อมเนาะ แล้วก็เป็นการใช้ฮีโร่ผสมไปด้วยครับ แล้วก็เลือก buff ระหว่าง wave ครับ ผ่าน wave นึงก็จะได้สาม buff
Yeah. Come on.
อัพไปก่อน
Yeah. Low power.
Hey, buddy.
แล้วก็ใส่สายฟ้าตรงนี้ครับ จะได้โจมตีเร็วขึ้นเนาะ
Gorgeous.
skill
Hey, buddy.
Fire! All right. Okay.
สรุปก็คือตัวละครเนี่ยก็จะไว้ใช้ในในการใช้ skill ต่างๆเนาะ ซึ่งตายแล้วก็สามารถชุบชีพได้แล้วก็สร้างป้อมครับ จริงๆก็อย่างที่บอกคือเราต้องวางแผนไม่ให้ศัตรูรอด ตรงนี้ครับธงสีน้ำเงินของเราสองธงเนาะคือต้องป้องกันไว้ได้ครับ
Hold here.
ถ้าเกิดรอดเกินตัวเกมก็จะ over นะครับ แต่ว่าจะมีกำหนดในการรอดได้ก็เกี่ยวกับเกรดหรือว่าระดับของการเล่นด้วยครับ
I don't
ตัวธนูนี้ค่อนข้างดีครับ อยู่ไกลก็สามารถโจมตีได้
Interesting.
หลักๆระบบการต่อสู้ของเกมก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ไม่ได้มีความซับซ้อนนะ ก็คือวางแผนการสร้างป้อม ป้อมไหนไม่ได้ใช้นะกดตรงนี้ได้เลยครับ เพื่อขายนะครับ แล้วก็มาอัพป้อมที่เราใช้แทนเนาะ สมมติเราใช้ป้อมนี้แล้วก็กด ได้ตรงนี้ แล้วก็สร้างป้อมไว้ครับ โอเคครับ งั้นเรามาดูระบบอื่นๆของตัวเกม King of Defense กันครับ ตัวเกมเนี่ยก็จะมีระบบเกี่ยวกับพวก quest พวกทั่วๆไปนะ ก็คือเก็บรางวัลและสามารถกดดูวิดีโอเพื่อที่จะรับของรางวัลหรือรับทรัพยากรได้เพิ่มครับผม ก็สามารถกดดูได้ครับผม เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะมีระบบของตัวร้านค้าครับ ร้านค้าก็เป็นขายของทั่วไปเลย ก็คือใช้เพชรสีม่วงนะในการซื้อ อัปเกรดรายการครับ ก็สามารถอัปเกรดได้ครับ สมมุติว่าเรารู้สึกว่าเราจะใช้ป้อมไหนหรือใช้ความสามารถไหน แล้วก็ใช้เพชรสีฟ้าเนี่ยในการอัปเกรดเนาะ ไม่น่าจะซับซ้อน ส่วนวีรบุรุษก็คือตัวละครที่เราใช้ครับ ณ ตอนนี้เริ่มเกมมาจะมีสองตัวละครนะเราสามารถเปิดได้
Get them.
โดยใช้เพชรม่วงซื้อครับ หรือว่าเติมเงินเนาะ
You will regret this.
This is great.
ยิ่งตัวละครเยอะเราก็จะยิ่งเก่งขึ้นครับ เพราะว่าเราสามารถบังคับตัวละครในฉากได้หลายตัวละครนะแล้วก็ยังใส่อาวุธได้ครับ
Okay.
มีคุณสมบัติอาวุธ skin ต่างๆนะของตัวละคร ก็เป็นระบบของ
Hold here.
อาร์ พี จี เหมือนกันครับสำหรับตัวนี้เนาะ อ่ะ มาดูที่หอคอย หอคอยก็คือเป็น skill หรือว่าหอป้อมที่เราตั้งครับ ก็จะสามารถตั้งได้ว่าเราจะเอาป้อมไหนออกป้อมไหนเข้าเนอะ เห็นไหมครับ ตอนนี้มีทั้งหมดสี่ป้อมแล้ว แล้วก็สามารถลบป้อมที่เราไม่ใช้ออกได้ สมมุติว่าผมไม่ใช้อันนี้แล้ว ผมก็กดออกแล้วก็ลบได้ครับ นี่ แต่ตอนนี้มีแค่สี่ป้อมนะเลยเลยจำเป็นต้องใช้ครับ โอเค ก็พูดง่ายๆคือเป็นการเอาป้อมที่เราสร้างในฉากต่อสู้เนี่ยออกหรือเข้านะ ซึ่งต่อไปเนี่ยก็จะมีทั้งหมด แปด ป้อมนะ แต่ว่าผมยังไม่เปิดนะตอนนี้นะครับ สารานุกรมก็คือ ข้อมูลของ monster ที่เราเจอนะครับผมทั้งหมดเนาะ ประมาณนี้ครับ ก็จะบอกเลือดบอกข้อมูลต่างๆของ monster เนอะว่าตัวไหนเก่งไม่เก่งก็สามารถดูตรงนี้ได้ครับ เพื่อวางแผนเนอะส่วนทัวร์นาเมนต์กับ arena ผมไม่แน่ใจว่าเป็น bug ของเกมหรือผมไม่ได้ login ก็เลยยังเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมดูแล้วยังไม่มี ข้อมูลการ login เหมือนกันเนอะมีสำสำรองข้อมูลในระบบของ cloud นะครับ รวมๆระบบทั้งหมดก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม งั้นเรามาสรุปเกมของตัว King of Defense สาม กันครับผม ตัวเกมเนี่ยเล่นเป็นด่านภาพสบายตาครับผม แล้วก็เป็นแนววางกลยุทธ์ ผมคิดว่าถ้าเป็นสายที่ชอบแนว Tactical เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะต้องลองครับผม แต่ถ้าเกิดไม่ใช่สายเนี่ยก็อาจจะรู้สึกเฉยๆครับผม แต่ว่ากราฟิกเนี่ยค่อนข้างสบายตาแล้วก็ไม่ได้กินแบต ยังไงถ้าสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ